สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเบญนะคะ วันนี้ครูเบญจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้า แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูเบญจะชวนเด็กๆมาเต้นเพลงตาดูหูฟัง เด็กๆลุกขึ้นยืนเลยนะคะ แล้วมาเต้นไปพร้อมๆกับครูเบญค่ะ
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจ เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจ
เอาละค่ะเด็กๆ สำหรับร่างกายของเรานะคะ มีอวัยวะสัมผัสอยู่ห้าอย่าง เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตา หู จมูก ปากและลิ้น มือค่ะ ตาของเรานะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ มีหน้าที่ไว้สำหรับมองสิ่งรอบตัว วันนี้ครูเบญจะมาทดสอบสายตาของเด็กๆกัน ว่าเด็กๆจะมีสายตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวครูเบญจะมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ รูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปหมีนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับการดูแลรักษาดวงตานะคะ คือว่าเด็กๆอย่าเล่นมือถือนานๆ อย่าจ้องโทรศัพท์นานๆ อาจทำให้ ดวงตาอักเสบหรือสายตาสั้นได้ค่ะ แล้วก็อย่าขยี้ตาแรงๆ เดี๋ยวจะมีอาการตาบวมและตาอักเสบค่ะ ต่อไปนะคะ หู หูเป็นอวัยวะสำคัญในการฟังเสียงต่างๆ วันนี้ครูเบญจะพาเด็กๆมาฟังเสียงกันว่าเด็กๆจะได้ยินเสียงอะไรกัน เด็กๆไปฟังเสียงกันเลยค่ะ เสียงอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเสียงน้องแมวนั่นเอง หูของเรานะคะ มีความสำคัญมาก และการดูแลรักษาหูก็คือว่าเด็กๆอย่าไปใช้ไม้หรืออะไรแข็งๆแคะหูนะคะ อาจทำให้หูอักเสบได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็คือจมูกนั่นเอง จมูกมีไว้สำหรับหายใจและรับรู้กลิ่นนะคะ มีกลิ่นหอม กลิ่นเหม็น ก็เราก็จะสามารถรับรู้ได้ วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าจมูกของเด็กๆยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า อ่ะ เด็กๆลองดมเสื้อของตัวเองดูสิคะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆได้กลิ่นเสื้อไหมสำหรับเสื้อครูเบญนะคะครูเบญได้กลิ่นยังหอมอยู่เลยนะคะ วิธีการดูแลรักษาจมูกก็คือเด็กๆอย่าเอาอะไรไปแหย่จมูกนะคะแล้วก็สั่งน้ำมูกแรงๆบ่อยๆเพราะอาจจะทำให้จมูกอักเสบได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือปากและลิ้นค่ะปากและลิ้นมีความสำคัญอย่างหนึ่งนะคะไว้สำหรับกินอาหารรับรสชาติของอาหารว่ามีรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็ม รสขมค่ะสำหรับการดูแลรักษาปากและสุขภาพช่องปากนะคะเด็กๆต้องหมั่นแปรงฟันทำความสะอาดฟันบ่อยๆและอย่ากินขนมหวานให้เยอะเกินไปนะคะจะทำให้ฟันผุแล้วก็ปวดฟันได้ค่ะและสัมผัสสุดท้ายสัมผัสที่ห้านะคะก็คือมือนั่นเองค่ะมือของเรามีหน้าที่ไว้จับสิ่งของต่างๆนะคะเดี๋ยวครูเบญจะยกตัวอย่างว่าเราจะสัมผัสได้อะไรตัวอย่างแรกก็คือตุ๊กตาค่ะ ครูเบญจะสัมผัสดูนะคะตุ๊กตา มีความรู้สึกนุ่มมากเลยค่ะ ส่วนตัวอย่างที่สองก็คือลูกบอลนะคะครูเบญจะสัมผัส ลูกบอลมีความรู้สึกผิวเรียบค่ะสำหรับหน้าที่ และการดูแลรักษามือนะคะเด็กๆต้องหมั่นล้างล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่า อย่าไปหยิบจับสิ่งของอันตรายนะคะเช่นไฟ มีดนะคะหรือจะทำให้มือของเราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้าเรามาทบทวนกันนะคะประสาทสัมผัสทั้งห้ามีตา หู จมูก ปากและฟันแล้วก็มือนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะคะแล้วก็ทบทวนบทเรียนวันนี้ครูเบญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย